อาจารย์เป็นประมุขประธานเป็นเนื้อหน้าบุญในงานบุญดังกล่าวนี้ กระทั่งพระเดชพระคุณพระอาจารย์ใหญ่ ปานสุพันโทเจ้าคณะแขวงสะหวันนะเขตพร้อมด้วยพระอาจารย์คณะประจำอวสแขวงพร้อมด้วย พระอาจารย์คณะอวส
ขอถือเป็นเกียรติเจริญพรมายังบรรดาท่านการนำของแขวง คณะประจำพรรคแขวงกรรมการพรรคแขวงและการนำของเมือง คณะประจำพรรคเมืองกรรมการพรรคเมืองบ้านเฒ่าแก่ในโฮม และพ่อแม่ป้าส้นออกตนญาติโยมชาวพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธีงานบุญเฉลิมฉลองเจ้าคณะเมืองนอง ซึ่งได้รับสันทานุมัติจากคณะประธานในการจัดงานบุญครั้งนี้ ให้ขึ้นมาจัดตั้งพิธีดำเนินงานบุญ เฉลิมฉลองกอดพระธาตุสิมมาและสมโภชพุทธรูปพระเจ้าแสนอยู่ที่วัดศรีบุญเฮืองเมืองนองแขวงสะหวันนะเขต ในครั้งวันเสาร์ หาวันอาทิตย์วันที่22หา13เดือนกุมภาพันธ์ และออกตนญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้พร้อมเพรียงพากันประนมมือเนาะ ไว้อยู่หน้าเอิกเป็นดอกบัวจูม เพื่อเป็นการแสดงถึงความเคารพ พระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่างเป็นทางการขอเจริญพรเชิญ
ที่เคารพนับถืออย่างสูงยิ่ง ขอเจริญพร ท่านโบสอน เจริญพร ท่านแข่ง เจริญพรบรรดาท่าน การนำขั้นแขวง การนำขั้น
14 ตัวเมืองมาสังฆทาน รวม มาสังฆทานรวม1ครั้ง33 ล้าน 1 แสน พร โกดวงศรีพร้อมครอบครัวถวายพระพุทธรูป และก็เป็น จำนวนเงิน17 ล้าน 360,000 กีบ เดือน 10 ระยะ 4 ปี 17 18 19 20 58 ล้าน 56 ล้าน 876,000 กีบ รับจากเฮ็ดบุญ ต่อยอด 295,000 กีบ ท่านอุดรเกตวงศ์พร้อมครอบครัวอนุโมทนา2 ล้านเป็นได้โมทนา และในหันมีท่านสุขสาครโพธิราช พร้อมครอบครัว2 ล้าน 8 แสนกีบ ท่านศรีพันดอน น้องอินทิราชพร้อมครอบครัวโมทนา720,000 กีบ นางพระเวทเกตวงศ์พร้อมครอบครัวโมทนา2 ล้านกีบ นางคำพันธ์เพชรประสิทธิ์พร้อมครอบครัว2 ล้านกีบ ท่านเกตแก้ว
เต้าโฮมความสามัคคีของประชาชนบรรดาเผ่า ทั้งอยู่ภายในเมืองและต่างเมือง โดยมีการนำพาของญาทานคณะเมือง และพระอาจารย์ขอทรพันธวงศา ເຈົ້າຄະນະເມືອງນອງ ເຈົ້າອະທິການວັດສີບຸນເຮືອງ ບ້ານນອງວິໄລ ເປັນຜູ້ອຳນວຍການສ້າງ ດັ່ງນັ້ນຂ້ານ້ອຍຂອບອົກຂອບໃຈມາຍັງອົງການພຸດທະສາສະໜາສຳພັນລາວ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ໂດຍສະເພາະຍາທ່ານເຈົ້າຄະນະແຂວງ ຮອງເຈົ້າຄະນະແຂວງ ແລະເຈົ້າຄະນະເມືອງ 14 ເມືອງ 1 ນະຄອນ ພ້ອມດ້ວຍຄະນະສົງທຸກຮູບທຸກອົງສິມມາຫຼັງນີ້ ແລະໄດ້ຈັດງານບຸນຄັ້ງນີ້ຈົນໄດ້ຮັບຜົນສຳເລັດໂດຍດີ ທ້າຍນີ້ຂ້ານ້ອຍຂໍອວຍພອນໄຊອັນປະເສີດແດ່ພະອາຈານໃຫຍ່ປານ ສຸພັນໂທ ເຈົ້າຄະນະແຂວງສະຫວັນນະເຂດ
ห้างมีเงินกีบเงินห้างมีแขวมูตันคือทางพระอาจารย์ปริญญาโทสรศิลป์ไสสวรรค์คณะอพสแขวงสะหวันนะเขตเพิ่นได้กล่าวในช่วงเช้านี้เนาะทางออกตนเจริญพรเชิญได้ตามกำลังศรัทธาตามกำลังศรัทธามีตามท่าแห้งของครอบครัวของตนจะได้น้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาได้ป้อนลงในหัวใจของพัทธสิมมาก็คือบีสิมฮอดแล้วก็ขอเฮียนเชิญเจริญพรเชิญได้เด้อทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้มาฮอดแล้วก็ขอน้อมรัตนนิมนต์ได้สันภัตตาหารเพลอยู่ทางศาลาหงศรัทธาของออกตนญาติโยมชาวเมืองนองของพวกเฮาทางว่าพ่อหลังจากสันภัตตาหารเพลแล้วก็จะได้พักผ่อนตามอัธยาศัยของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามอัธยาสร้างบุญสร้างกุศลในเวลาวันนี้ประชาสัมพันธ์ถึงคณะอนุกรรมการด้านเศรษฐกิจได้รายชื่อเรียบเรียงรายคณะกรรมการพรรคแขวงเลขาคณะบริหารงานพรรคเมืองเจ้าเมืองเมืองนองพร้อมด้วยทั้งท่านวงเพชรไส้สงวนอดีตรองเลขาพรรคแขวงพร้อมด้วยประธานการนำพรเชิญ
ประกาศในชื่อน้ำมันเนาะ